กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผม ทางช่องทาง YouTube กับช่อง Greenbuddy Channel เสียงดังนิดนึงเพราะว่า รู้สึก happy มากเลยกับความสำเร็จจากครั้งที่ผ่านมา เรา ไปทำภารกิจที่รับมอบหมายกับท่านประธานที่ให้มาโอ้โหประสบความสำเร็จ อย่างมากมายนะครับ
สามารถไปค้นหาต้นไม้ได้แล้วก็ดื่มด่ำกับ ผลตอบแทนที่แหม ถล่มทลายเหมือนตะไคร้จริงๆกับ 037 แบบ refill ในครั้งที่แล้ว
วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับท่านประธานไม่ให้ทำงานผมก็เป็นอิสระจากท่านประธาน ตอนนี้ก็อยู่บนรถก็กำลังเดินทางไปหาเพื่อนครับเพราะว่า สืบเนื่องมาจาก
ครั้งที่แล้วที่ทำภารกิจสำเร็จแล้วก็ได้รางวัลเป็นเครื่องดื่ม
037 แบบ refill มา
ก็เลยอยากจะต่อยอดทางธุรกิจก็คือนำขวดเครื่องดื่ม 037
ไปขายครับได้ตังค์มาก้อนหนึ่งเดี๋ยว จะไปหาต้นไม้ เอามาเสนอขายท่านประธาน <laughs> เดี๋ยวจะไปดูต้นไม้ มีไม้นู่นไม้นี่ไม้นั่น หลายอย่าง แน่ๆ
ถูกใจก็ซื้อมาขายต่อท่านประธานโกงราคาซะเลยใช่นะ
ผมนัดกับเพื่อนไว้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าสวนอยู่ที่ไหนเดี๋ยวโทรถามเพื่อนก่อน
นัดกับเพื่อนไว้เพราะว่าเพื่อนรู้จักกับเจ้าของสวน เดี๋ยวไปดูเผื่อได้ต้นไม้มาขายท่านประธาน
ไปครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับสถานที่ NOR แห่งนี้สวนเป็นประหนึ่งดั่งป่าหิมพานต์สุดยอดความลับที่ผมนัดเพื่อนไว้ตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับหลังจากเดินทางมา แต่เดี๋ยว ต้องให้เพื่อนผมเป็นคนพาเที่ยวเพราะว่านัดเขามาเดี๋ยว เรียกเพื่อนผมมาดีกว่าให้เขาพาดูครับผมใจครับผมอันนี้เพื่อนผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับที่นี่คือสวนชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อสวนสมัยไม้มงคล
ครับเป็นสวนของคุณใจเหรอครับ
ไม่ใช่ เป็นสวนของคุณตา
อ๋อเป็นสวนของคุณตา
ใช่ แต่ว่าตอนนี้คุณตาออกไปธุระส่งต้นไม้
คุณตาไปส่งต้นไม้
ใช่
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าผมจะอยากช้อปปิ้งต้นไม้ ในสวนนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับผมก็สนใจต้นไหนดูแล้วเดี๋ยวผมโทรหาคุณตา
อ๋อได้เลยครับเพราะว่าวันนี้ผมมีตังค์มาช้อปอื้อเลย
อ่าครับ
พอดีไปทำทุนมาได้
จากอะไร
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ผมได้รับภารกิจให้ไปตามหาต้นไม้จากท่านประธาน แล้ว
แล้วได้ต้นไม้ไหม
ได้ครับทำสำเร็จ และทีนี้ท่านประธานก็ได้ให้รางวัลผมมาเป็น เครื่องดื่ม037แบบ refill มหันตภัยครับผม แล้วก็ผมก็กินจนขวดมันเหลือครับผมเลยเอาขวดไปขาย
ครับ เยอะมาก ครับ
ได้เป็นทุนมาเดี๋ยววันนี้ผมจะช็อปให้กระจายเลยครับเดี๋ยวยังไงผมขอเดินดูต้นไม้ได้ไหมครับ
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวลองเดินชมก่อนเลย
โอ้โหครับตอนนี้เป็นยังไงครับ บรรยากาศเหมือนกับยกงานบ้านและสวนแฟร์มาไว้ที่นี่เลย โอ้โห มันช่างละลานตาไปหมดเลยนี่มันคือขุมทรัพย์คลังแสงแห่งป่าหิมพานต์ไม้ด่างอยู่ข้างผมทั้งหมดเลยให้ตายสิโอ้เอาต้นไหนดีวะเนี่ย โอ้ยต้องช็อปไปให้หมด เดี๋ยวเอาไปขายท่านประธานดีกว่า มีต้นอะไรมั่งวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นมอนสเตอร่าด่างไฮคอนอะไรสักอย่างนี่แหละ ดูในอินเทอร์เน็ตมา นี่ไง อันนี้รู้จักเลย น่าจะเป็น Pink Princess นะครับ อันนี้ยังไม่ด่าง ชัดเจน โอ้โห อันนี้ ฟิโลก้านส้ม ยังไม่ส้มเท่าไหร่ น่าจะแค่มะม่วงอยู่ทุฮาอยู่ล่ำไป ฝั่งนี้ อันนี้มันคือ มันคืองาช้างหรือเปล่า
น่าจะเป็นลิ้นมังกรไหมครับ
ลิ้นมังกรเหรอครับ
ลิ้นมังกรงาช้าง
ลิ้นมังกรงาช้าง ด่างนี่ด่างหมดเลย ไม่มีกฎเลยมีแต่ด่างอย่างเดียวเลยแหมฮาอีกแล้ว โอ้โห ตามมาครับตามมา โอ้โห ฟิโล กล้ามกุ้งครับผม ถ้าด่างนี่ฮาเลย แต่ว่าเพื่อนบอกว่าข้างในนี่มีทีเด็ดกว่านี้อีก เดี๋ยวเราเดินดูกันดีกว่าครับ ข้างในน่าจะมี
อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย จะเอาต้นไหนไปขายดีนะท่านประธาน
ขโมยไม่ได้นะพี่หนุ่ม
ไม่เป็นไรครับ พูดเล่นเฉยๆ นี่ครับ เบบีครับผม น่ารักน่าหยอกเชียวบ้าบอ นี่เบอร์กินครับ ชอบเป็นการส่วนตัวแต่ว่าที่ออฟฟิศกรีนบัดดี้มีแล้ว เอาไปขายท่านประธานก็คงโดนเมินแน่ๆ ไปครับไปดูต่อ ไปดูต่อ อันนี้มันเป็นสีชมพู มันคือต้นอะไรครับเนี่ย ต้นไม้ในป่าหิมพานต์หรือเปล่า ไม่เคยเห็นเลย หน้าวัวละมั้ง หน้าวัว ชมพูด่าง
น่าจะใช่
ไม่รู้แหละ ก็ ช่วยกัน search อินเทอร์เน็ตก็แล้วกันนะครับ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เขียวหมื่นปีหรือเปล่า ราชินีหินอ่อนก็ไม่รู้ ใบมันเรียวแหลมดีมากเลยครับ ว้าว ตามมาครับตามมา
ไปทางนี้ดีกว่า
อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าวัวหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นบอน
ตัวนี้น่าจะเป็นบอนสีครับ
สี แต่ก็ เราต้องเอาตัวพรีเมียม อันนี้เราเห็นบ่อยแล้วกรีนบัดดี้ก็มี
โอ้โหนี่ไงต้นนี้ชอบมากเลยนะต้นนี้ชอบมากเลย
แต่ว่านี่เราขโมยได้ไหมเขาไม่เอาเรามั้งเขาไว้ข้างล่างอ่ะ
ไม่น่าได้นะครับพี่หนุ่ม
อันนี้น่าจะเป็น ขี้ปลาวาฬนะครับ เกือบด่างนะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้เพื่อนผมเผลอก่อน เดี๋ยวผมจะแอบจิกไป ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไร ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นนี้สวยมาก
ต้นอะไรครับเนี่ย
แต่ทำยังไงดี
เอาไปก่อนเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับนี้เล็งไว้แล้วนะเดี๋ยว จะช็อปให้กระจายเลย ย้ำอีกทีนะครับว่าตอนนี้สวนแห่งนี้เป็นดั่งเหมือนกับว่าเป็น สวนในป่าหิมพานต์ที่เป็นโอเอซิสที่หาได้ยากมากต้องค้นหาและนี่ถ้าไม่ได้เพื่อนมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีสวนที่เป็นไม้ ด่างเยอะขนาดนี้อยู่นะครับอันนี้ได้เห็นเพื่อนสะกิดว่าสวนของลุงชื่อสวนลุงสมหมายไม้มงคลนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นเครดิตตอน ท้ายคลิปไปดูกัน ตามมาครับ ว้าว ไม่รู้ว่าต้นอะไรแต่สวยมากเลยต้นเดิมปะเนี่ยต้นเดิมหรือเปล่า เป็นไงล่ะครับไม่ผิดหวังจริงๆครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นเฟิร์นฮาวายด่าง โอ้โห นี่มันไม้ในป่าหิมพานต์ชัดๆใบสีเขียวแซมสีขาวบางใบก็ขาวล้วนโอ้โหเคยเห็นกันไหมครับ ผมไม่เคยเห็นเลย ไม่น่าเชื่อต้นนี้แหละหนึ่งต้น วันก่อนไปงานบ้านและสวนโหเจออะไรนะ เฟิร์นข้าหลวงญี่ปุ่นด่างว่าตกใจแล้ว นี่เฟิร์นฮาวายด่างโอ้โห ท่านประธาน หมดตัวแน่นอนเดี๋ยวจะไปขูดรีดให้หนักเลยไปอีกต้นหนึ่งเลย ครับ และนี่ก็อีกหนึ่งต้น เดินมาเข้าตาผมมากเลยด่างสีเขียว ถามเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าชื่อต้น หยกมรกตด่าง มรกตหยกขอโทษทีตื่นเต้นต้นไม้สวยมากเลยมรกตหยกปกติมันไม่มีด่างผมเห็นมันเป็นด่าง สีเขียวอ่อนด้วยอ่ะมันด่างมันก็ควรจะเป็นสีเหลืองสี ขาวไหม อันนี้เป็นสีเขียวอ่ะ เอาตัวนี้ไปด้วยได้อีกแล้ว ท่านประธาน เตรียมเสียตังค์ได้เลยนะครับ และไฮไลท์ของผมครับ ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบ ฟิโลหูช้าง ลายเนื้อวากิวโอ้โหเข้ามาดูใกล้ๆสิครับมัน โอ้โหต้นนี้ไม่อยากซื้อไปขายเลยครับ อยากซื้อไปเก็บไว้เองเลย อลังการงานสร้างมากเลยนะเนี่ย นี่มันเป็นสีอย่างนี้เลยหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปถามคุณตาสมหมายดูก่อนนะครับเนี่ย คุณตาไม่อยู่ซะด้วย แม่คิดชั่วเลยทีเดียว เอาครับต้นนี้ก็เอา ไปอวดท่านประธานไม่ขายถือไปโชว์เฉยๆ ตัง ตอนนี้เดินเข้ามาลึกพอสมควร มา สะดุดตากับเจ้าต้นนี้ครับน่าจะเป็นเมื่อกี้ตะโกนถามเพื่อน เขาบอกว่าชื่อต้นภูฉลุยักษ์ ต้นนี้ก็จะเอา ไม่กี่ตังค์หรอกผมดูแล้ว เนี่ย พกมาเยอะมาก จะเอาไปเดี๋ยวจะซื้อให้หมดสวนเลย
ว้าว มีตังมาเท่าไหร่ครับ
อย่าให้พูด ผมซื้อได้ทั้งสวนน่ะเอางี้ดีกว่า นะคนแบบ ระดับผมเนี่ยไม่พูดเยอะหรอกเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย พกมาเป็นกระทรวง
จริงใช่ไหมครับ
บอกให้ จริง หมดแน่นอนวันนี้จะเหมาให้หมดเลยเดี๋ยวเลือกไว้แล้วเมื่อกี้3ต้นนะแล้วเอาต้นนี้ด้วยภูฉลุยักษ์
ก็ตกลงได้ต้นไม้ที่ถูกใจยัง
โอ้ยไม่ต้องห่วงใจเราเอาหมดเลยเราเอาหมดเลยนะโต๊ะ
หมด เดี๋ยวหมดไหน
หมดทั้งโต๊ะเนี่ย
หมดเรื่องโต๊ะ
นะนี่แล้วก็ข้างหน้าอีก11ต้นที่เป็นไม้ด่างแล้วก็ไอ้ที่มัน ต้นใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
เอาทั้งหมดเลยเอาทั้งหมด
ทั้งหมด
เดี๋ยวราคาเนี่ยบอกมาเลยเท่าไหร่เดี๋ยวเราจ่ายตรงนี้เลย
เอาเดี๋ยวนะอาจารย์หนุ่มตรงนี้ก่อนนะ2 ถึง 3 แสน ถึง 3 แสนครับ
2 ถึง 3 แสน ครับ นี่อย่าอำดีเพื่อนกัน2 ถึง 3 แสนเลยเหรอ
เอาแค่ ครึ่งนี้ก่อนแล้วกันนะ 10,000
อ๋อ10,000 บาท
ต่อต้น
หมื่นอ๋อแค่หมื่นใช่ไหม
ครับ
มันมีทองอยู่ไงวะ
<laughs> ไม่มี
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะ
ประมาณ2 ถึง 3 แสน
แล้วข้างหน้าด้วยที่11กว่าต้นน่ะ
อันนั้นน่าจะต้นราวๆ
11ต้นน่ะ
3,000 4,000 5,000 ขึ้นไป
เหรอ
ครับ
ก็ดีนะ
ดีครับเอาแล้วตกลงเอาหมดนะเดี๋ยวจะได้คิดเรียงต้นเลย
อ๋อเหรอเดี๋ยวไปดูขุยมะพร้าวกัน
เฮ้ยหนุ่มเดี๋ยว
เดี๋ยวดูขุยมะพร้าวกัน
เฮ้ยเอาอาจารย์เดี๋ยว
สำหรับวันนี้ก็หมดไปอีกแล้วครับ1วันสำหรับภารกิจของผมที่มาหาซื้อต้นไม้ไปขายท่านประธานต้องขอบคุณสวนของคุณลุงสมหมายไม้มงคลนะครับใครที่สนใจไม้มงคลไม้ด่างที่สวยงามแล้วก็หายากๆไม้แปลกๆเยอะมากก็มาดูกันได้เดี๋ยวรายละเอียดเราขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะครับ ใครสนใจมาดูได้สำหรับวันนี้ผมได้ของที่จะไปขายท่านประธานแล้ว รับรองฟันกำไรให้เละเลยครับและเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผม
เอ้าอาจารย์หนุ่ม
อ้าวใจ
แล้วได้ต้นไม้ยัง
ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วต้นอะไรอ่ะ
กาบมะพร้าว ไปละ
เอาเหรอ เดินทางปลอดภัยเนอะ เออ
<laughs>